จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้ภาคธุรกิจของไทยต้องปรับตัวหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยว เนื่องจากรายได้ที่เข้าประเทศไทยส่วนใหญ่ร้อยละห้าสิบ มาจากภาคการท่องเที่ยวเป็นหลัก ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติมีจำนวนลดลงอย่างชัดเจน โดยตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา รายได้จากการท่องเที่ยวในประเทศหายไปถึงร้อยละหกสิบ จากพิษโควิด สิบเก้า จึงมีคำถามจากฝั่งผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวว่า ปีนี้ธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศไทยจะฟื้นกลับมาดีขึ้นได้หรือไม่ ด้านรองผู้ว่าด้านการสื่อสารการตลาดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มองสถานการณ์ภาคการท่องเที่ยวในช่วงครึ่งปีหลังจากนี้ยังไม่ฟื้นตัว แต่ก็ยังต้องมุ่งเน้นไปที่นักท่องเที่ยวชาวไทย เพื่อให้เกิดเงินหมุนเวียนภายในประเทศก่อนจนกว่าประเทศไทยจะเปิดรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามา
คิดว่าในปีนี้คงคงลืมไปเลยนะครับ อย่างที่บอกที่ผมประเมินแล้วเนี่ยททท.เริ่มประเมินแล้วว่ารายได้ก็คงจะเหลืออยู่ประมาณจากรายได้ทั้งปีที่เราทำประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านบาทนะครับ มันก็คงจะเหลืออยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเกิดขึ้นจากรายได้ที่มาจากนักท่องเที่ยวชาวไทยนี่แหละ เพราะฉะนั้น หัวใจตอนนี้ในการที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์ด้านการท่องเที่ยวเนี่ยต้องทุ่มเทและโฟกัสไปที่นักท่องเที่ยวชาวไทยครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าธุรกิจที่ได้รับผลกระทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และต้องปิดกิจการไปกว่า สอง เดือน นั่นก็คือกลุ่มโรงแรม สวนน้ำ และศูนย์การค้า ทำให้ผู้ประกอบการทั้งรายเล็กรายใหญ่ต่างต้องปรับตัว เช่นเดียวกับบริษัทพราวกรุ๊ปที่มีธุรกิจทั้งโรงแรม สวนน้ำ ก็ได้มีการปรับตัวแบบ New Normal โดยการให้บริการของโรงแรมและสวนน้ำจะเน้นบริการตามมาตรฐานความปลอดภัย ด้านสุขอนามัยที่เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม
ช่วงโควิด สิบเก้า นะคะทำให้เกิด New Normal หลายอย่างเลยแหละค่ะ อย่างสวนน้ำที่ที่ฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือวานา นาวาค่ะ ก็มีการปรับตัวเช่นเดียวกันค่ะ จากเมื่อก่อนประชาชนที่จะเดินเข้าเล่นสวนน้ำแห่งนี้นะคะ จะจำกัดที่วันละประมาณ สามพัน คนค่ะ แต่วันนี้ New Normal ของเขาปรับเปลี่ยนไปวันละ หกร้อย คน เท่ากับว่า หนึ่ง คนนะคะ จะมีพื้นที่ในการเล่นน้ำต่อ สามสิบ ตารางเมตรค่ะ
คุณพระพุทธลิปตะพันลบ กรรมการบริหารกลุ่มบริษัทพราวบอกว่า การปรับตัวของสวนน้ำไม่ได้จำกัดแค่จำนวนผู้ใช้บริการเท่านั้น แต่ยังมีการทำ Real Time Tracking ผ่านเทคโนโลยี อาร์ เอฟ ไอ ดี เข้ามาใช้ตั้งแต่ลูกค้าเข้าสวนน้ำ จนถึงออกจากสวนน้ำ เพื่อเก็บข้อมูลลูกค้าทั้งหมด รวมไปถึงมีจุดบริการล้างมือที่เพิ่มมากขึ้นและมีการตั้งจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิก่อนเข้าใช้บริการอีกด้วย
ค่ะจริงๆทาง World Health Organization อะนะคะทาง ดับเบิลยู เอช โอ ก็ได้มีการออกมาพูดแล้วว่าคลอรีนเนี่ยสามารถที่จะฆ่าไวรัสตัวโคโรนาได้นะคะทางเราที่มีการทำเพิ่มก็มีอยู่ สอง อย่างอันแรกเลยเนี่ยเป็นการเพิ่มความเข้มข้นของคลอรีนไปในน้ำแต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ยังเป็นปลอดภัยกับทางผู้มาใช้บริการอยู่ อันที่สองเนี่ยเรามีการเร่งประสิทธิภาพของเครื่องกรองนะคะหรือที่เราเรียกว่าเป็น turnover ของน้ำน้ำในสระเนี่ยค่ะพูดง่ายๆก็คือผ่านไปสองชั่วโมงเนี่ยน้ำที่อยู่ในสระจะถือว่าเป็นน้ำที่ได้รับการกลั่นกรองมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือทุกสองชั่วโมงจะเป็นน้ำที่ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปกติที่เรา operate หรือตามมาตรฐานเนี่ยเราอยู่ที่ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเร่งแล้วก็เป็นการเพิ่มความปลอดภัยให้กับทางผู้มาใช้บริการทุกคนค่ะ
ถึงแม้รัฐบาลจะมีการผ่อนปรนกิจกรรมและกิจการในระยะที่สี่ที่มีความเสี่ยงปานกลางถึงความเสี่ยงสูง แต่ประชาชนก็ยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัย สังเกตอาการของตนเอง และเว้นระยะห่างจากคนรอบข้าง เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลับทวิตประกอบผลถ่ายภาพ chutinun petcharkarn ทีมล่าข่าวเนชั่นทีวี รายงาน